สวัสดีครับมารีวิวการเปลี่ยน main relay ปั๊มติ๊กนะครับของ CRV G1 นะครับบางคนไม่รู้นะครับว่าถอดแล้วเปลี่ยนยังไงนะครับสำหรับคนที่มาเล่น CRV ใหม่ๆนะครับหรือว่าคนที่ยังถอดไม่เป็นนะครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวการถอดและการเปลี่ยนให้ดูนะครับ ว่าต้องแกะตัวไหนบ้างอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับ แกะเก๊กตัวใหญ่ครับ เพราะว่า main relay มันจะอยู่ในนี้นะครับ ตรงนี้หลังพลาสติกตัวนี้นะครับ ข้างคอนโซลหน้าซ้ายนะครับ แกะเก๊ะนะครับ เก๊ะจะมีเบอร์ 8 ตัวล่าง 2 ตัวนะครับน็อตตัวล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ 2 ตัวนะครับแกะแล้วถอดน็อตเสร็จเรียบร้อยดึงเก๊ะออกมาได้เลยนะครับ พอดึงเก๊ะออกมาเสร็จปุ๊บตัวนี้จะมีเบอร์ตัวแฉกอีกตัวนะครับสำหรับน็อตก็ขันน็อตตัวนี้นะครับ พอขันน็อตเสร็จปุ๊บเราดึงออกมาตรงๆนี้ได้เลยนะครับเนี่ยฮะดึงออกมาตรงๆ ข้างในก็จะเป็นสลักเป็นกิ๊บแบบนี้นะครับเนี่ยฮะเป็นกิ๊บล็อกนะครับเป็นกิ๊บล็อกอย่างนี้นะครับ ก็ดึงออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะพอดึงมาแล้วก็เราจะเห็น main relay แล้วนะครับ main relay จะมีน็อตเบอร์ 10 ตรงนี้นะครับนี่ฮะเดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะครับนี่ฮะเป็นน็อตเบอร์ 10 ตัวนี้นะครับ ก็ขันน็อตเบอร์ 10 ออก แล้วก็เปลี่ยนสลับดึงปลั๊กสายไฟเปลี่ยน main relay ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่จะเปลี่ยน main relay ปั๊มติ๊กของ CRV G1 นะครับก็ลองดูนะครับเปลี่ยนไม่ยากนะครับทำเองได้นะฮะขอให้รู้ว่าถอดยังไงอะไรยังไงก็ไม่ยากนะครับสำหรับคนเล่น CRV G1 นะครับ ลองดูครับ